ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ หาได้ยังไงศุภณัฏฐ์ลงซ้อมกับด้านของบริเวนเตรียมพร้อมจะช่วยทีมในเกมต่อไปในครั้งนี้นั่นอีกนะ โดยการนี้ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะฮะลงฝึกซ้อมกับด้านของ โอ เอช บริเวนเตรียมความพร้อมก่อนเกมต่อไปหลังเจ้าตัวเนี่ยหายเจ็บและกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วในเกมที่ผ่านมาในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ความเคลื่อนไหวก่อนเกมในศึกจูบาราโปรลีก สองพันยี่สิบสาม รอบเพลย์ออฟ สอง นัดที่หกนะฮะก่อนที่สโมสร โอ เอช บริเวนจะลงสนามในการฟาดแข้งดวลกับทางด้านของ เค วี เมเชแรนล่าสุดนั้นสโมสรได้ออกมาเปิดเผยภาพการซ้อมของทีมแล้วโดยมีภาพของศุภณัฏฐ์เหมือนตาแข้งชาวไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องลุ้นรับโอกาสในการลงสนามในเกมนี้กันต่อไปนะสำหรับทางด้านของสถานการณ์ของต้นสังกัดเจ้าแบงค์อย่างทางด้านของ โอ เอช บริเวนตอนนี้ทีมนั้นรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนเพลย์ออฟ สอง มีคะแนนสะสม ยี่สิบสาม แต้มจากทั้งหมด ห้า นัดนะฮะซึ่งทีมไม่แพ้ใครมาแล้ว สี่ นัดติดต่อกันจากผลงานชนะไป สอง นัดและก็เสมอ สอง นัดสำหรับทางด้านของโปรแกรมในศึกฟุตบอลจูเบราโปรลีก สองพันยี่สิบสาม รอบเพลย์ออฟ สอง นัดที่ หก โอ เอช ลูเวินจะออกไปเยือน เค เอ่อ เค วี เมเจอร์แลนด์ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าและผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอ่านยังไงผลบอลฟุตซอลทีมชาติไทยดับโทษทาจิกิสถานสุดระทึกทะลุเข้าชิงแชมป์เอเชียหนที่สามในครั้งนี้โดยฟุตซอลทีมชาติไทยดวลจุดโทษเอาชนะทาจิกิสถานสุดตื่นเต้นไป หกต่อห้า นะฮะหลังจบช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วและเสมอกันไป สามต่อสาม ทำให้ตัวเล็กช้างศึกเนี่ยทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่สามในหน้าประวัติศาสตร์รอพบกับผู้ชนะระหว่างอุซเบกิสถานกับอิหร่านในช่วงวันอาทิตย์นี้โดยศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเจ้าภาพอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกพบทาจิกิสถานอันดับที่ สี่สิบแปด ของโลกโดยทั้งสองชาติเนี่ยได้ตั๋วไปลุยฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานระหว่างวันที่ สิบสี่ กันยายนถึง หก ตุลาคมอย่างแน่นอนอยู่แล้ว โดยการนี้ ห้า คนแรกของฟุตซอลไทยใช้รุดเมืองลุงอรุณเซนบัตรผู้รักษาประตูกับด้านของกัปตันเนิร์สจิรวัฒน์สอนวิเชียรกัปตันทีมน้องเล็กสุดก็คือกฤษอรัญสัญรักษ์ และก็เตอหน้าหล่อปานัทกิติพานุวงศ์และก็เทพอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางดาวยิงสามประตูนำทัพในครั้งนี้ โดยฝั่งทาจิกิสถานภายใต้การนำทัพของโบฮิดอฟไฟราฟกุนซือทางด้านของทาจิกิสถานนะฮะที่ชนะอัฟกานิสถานในช่วงต่อเวลาพิเศษ สองต่อหนึ่ง ได้ไปฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์และยังผ่านเข้าไปสู่รอบตัดเชือกเอเชียนคัพครั้งแรกกันอีกด้วยเกมนี้ส่ง ห้า คนแรกอย่างทางด้านของเบกมูบรดอฟฟิรุชผู้รักษาประตูอาฮิสโมรอฟนาตัสโซ ริโมรอฟ ซามันซา อาริช มาดอฟ เนบรุช และก็อาริส คอมรอม ลงเล่นเป็น ห้า คนแรก โดยมีซาโดรอฟ ไพซาน ดาวยิงหมายเลขเก้า รอสลับชุดลงในครั้งนี้ ครึ่งแรกทาจิกิสถานในชุดแดงแล้วดูแดงล้วนนะฮะเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนเล่นได้ในช่วง ห้าสิบหก วินาทีเป็นฝ่ายที่ไทยได้ลุ้นก่อนเมื่อปานัทกิติภานุพงศ์โยกจากซ้ายก่อนซัดหักข้อด้วยขวาบอลติดขาเบ็กซ์มูบรดอฟฟิรุชที่ฉีกขาเซฟเอาไว้ได้แบบน่าเชื่อนะฮะในครั้งนี้หกนาทีต่อมาฟุตซอลไทยก็เริ่มขยับชุดสองเมื่ออิทธิชาประภาพันธ์อลงกรจันพรเทิดศักดิ์เจริญพงษ์และก็วรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์ลงสนามนาทีที่สิบเอ็ดนะฮะบอลยาวของอรุณเซนบัตขว้างขึ้นมาทางด้านขวาให้กับด้านของสุภวุฒิเฉือนกลางที่ม้วนเข้าด้านในก่อนจะไหลไปให้กับทางด้านของปานัสกิติพานุวงศ์ที่ได้ใส่ด้วยด้านขวาบอลยังติดบล็อกในขณะนี้นาทีสิบสามนะผมแฟนฟุตซอลไทยได้เฮกันสนั่นหวั่นไหวเมื่อลูกคิกออฟนะฮะของทางด้านณรงค์ศักดิ์วิงวอนเปิดโด่งมาเข้าศีรษะวรงศักดิ์ศรีปรังไพโรจน์โฉบนะฮะโขบเปลี่ยนทางบอลเข้าประตูไปช่วยให้ฟุตซอลไทยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ แต่แล้วนาทีที่หกนะผมชาโปรมอฟดีออฟกัปตันทีมได้จังหวะกดเลียดนะฮะบอลยังติดเซฟอรุณเซนบัตที่ครึ่งแรกเนี่ยช่วยทีมไทยเนี่ยเซฟกระจุยกระจายหลายจังหวะโดยครึ่งแรกเหลือไม่กี่วินาทีทาจิกิสถานก็ไม่ได้ประตูตามตีเสมอฟุตซอลไทยไปหนึ่งต่อหนึ่งจากลูกซัดแบบปันๆที่สุดเส้นเมื่อทางด้านของชารมอฟดิสโชคนะฮะช่วยตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในครึ่งแรกในครั้งนี้ต่อมาครึ่งหลังนาทียี่สิบสองนะฮะทางด้านทาจิกิสถานพลิกแซงขึ้นนำฟุตซอลไทยไปสองต่อหนึ่งจากทางด้านของโคจาเยฟบาโฮเดอร์นาทียี่สิบแปดฟุตซอลไทยเกือบได้ประตูตามตีเสมอเมื่อทางด้านของวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์เปิดจากทางด้านขวาบอลมาถึงจิรวัฒน์สอนวิเชียรซัดหน้าปากประตูบอลไปติดเซฟแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดนโต้กลับไปและก็เป็นโคจาเยฟ บาโฮเจอร์ซัดลอกเข้าไปนะฮะเบิ้ลสองเม็ดของตนเองทาจิกิสถานขึ้นนำไปก่อนสามต่อหนึ่งฟุตซอลไทยไม่รอช้าเล่น power play ทันทีเมื่อทางด้านของวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์เป็นตัว power play นาทีสามสิบมาได้ประตูไล่ไปเป็นสองต่อสามจากด้านของอรงกรจันพร แต่แล้วนาทีสามสิบสองสุภวุฒิเถื่อนกลางก็ได้ซัดฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษบอลเนี่ยพุ่งเข้ากรอบแล้วแต่ว่าไปโดนข้างขาของผู้เล่นทาจิกิสถานกระดอนออกไปอย่างไม่น่าเชื่อฟุตซอลไทยบี้สุดหัวใจ นาที สามสิบแปด มาตามตีเสมอทาจิกิสถานไป สามต่อสาม จาก power play จังหวะที่ทางด้านของสุภวุฒิเฉือนกลางหลุดถึงสุดเส้นนะฮะก่อนจะจ่ายใส่พานให้กับทางด้านของเทิดศักดิ์เจริญพงศ์ซัดเน่งๆเข้าไปสกอร์เสมอกันไป สามต่อสาม แบบสะใจกองเชียร์จบเกมฟุตซอลไทยเสมอทาจิกิสถานไป สามต่อสาม ต้องต่อเวลาพิเศษครึ่งละ ห้า นาทีโดยช่วงต่อเวลาพิเศษยังคงนับฟาวล์ที่ค้างอยู่จากครึ่งหลังนะฮะ โดยทาจิกิสถานฟาวล์ไปถึง ห้า ครั้ง หากโดนจับอีกหนึ่งครั้งจะเสียจุดโทษจุดที่สองทันที ส่วนไทยฟาวล์แค่สองครั้ง จนจบต่อเวลาครึ่งแรกยังเสมอกันอีกครั้ง สามต่อสาม ต่อเวลาครึ่งหลัง นาทีที่ สี่สิบสาม โอกาสทองของไทยน่าจะได้ประตูที่สี่ จากจังหวะตะลุยทางด้านซ้ายของเทิดศักดิ์เจริญพงศ์ก่อนที่จะเปิดหักเข้าในเจริญจิรวัฒน์สอนวิเชียรโฉบแปรแต่ว่าบอลหลุดเสาสองออกไปนะฮะนาทีที่ สี่สิบเก้า ทาจิกิสถานเกือบจะน็อกไทยได้แล้ว เมื่อทางด้านของอาริฟ คอมรอน ได้ซัดเด่งๆ แต่บอลเหินข้ามคานออกไปเยอะ จบการต่อเวลา สิบ นาที ฟุตซอลไทยเสมอทาจิกิสถานอีกครั้ง สามต่อสาม ต้องโดนจุดโทษตัดสิน ซึ่งการช่วงโดนจุดโทษตัดสินผลปรากฏว่าฟุตซอลไทย ชนะการโดนจุดโทษของทาจิกิสถานไป หกต่อห้า ในการโดนจุดโทษ แปด คน สกอร์รวมแล้วฟุตซอลไทยชนะทาจิกิสถานไป เก้าต่อแปด ผ่านเข้าไปรอชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายน ที่บางกอกอารีนาเวลา สิบแปด นาฬิกาส่วนผลการเพลย์ออฟชิงที่ ห้า รอบรอง เกมแรกอิรักแพ้อัฟกานิสถานไป สามต่อห้า และเวียดนามแพ้คีร์กิสถานไป สองต่อสาม ทำให้อิรักและเวียดนามจบเส้นทางนี้ทันที โดยที่อัฟกานิสถานจะไปชิงตั๋วฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ใบสุดท้ายกับคีร์กิสถานในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน ที่บางกอกอารีนา คู่แรกจะเตะในเวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว และก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่ดีจริงๆ ขอบคุณมากครับ และก็ขอบคุณทุกคนที่ไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะ โต๊ะเล็กช้างศึกทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ชิน แทยังเผยพยายามจะสร้างแรงจูงใจให้กับทางด้านของอินโดชุด ยู ยี่สิบสาม ปี หลังทุบเกาหลีใต้ในครั้งนี้ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบแปดทีมสุดท้าย ทีมชาติอินโดนีเซียก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ หลังเอาชนะจุดโทษเกาหลีใต้ไป สิบเอ็ดต่อสิบ เสมอกันในเวลา สองต่อสอง เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ส่งผลให้ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ หลังจบเกมการแข่งขันชิน แทยังหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอินโดนีเซีย เผยเชื่อมั่นในนักเตะและก็พยายามจะสร้างแรงจูงใจ ก่อนสร้างเซอร์ไพรส์ผ่านเข้าไปรอบรองชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ โดยชิน แทยังได้เปิดเผยได้ว่าเอมันโด ริสกี้ แล้วก็อาฮานนักเตะเหล่านี้และก็อีกหลายๆคนอยู่กับผมมาสี่ปีแล้ว ผมรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดี และสิ่งเดียวที่ผมต้องการจะให้พวกเขาก็คือแรงจูงใจ ถ้าผมทำแบบนั้นได้ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมเราถึงได้ผลการแข่งขันที่ดีแบบนี้ เป็นว่างานนี้รู้ใจนะผมถึงจะทำได้แบบนี้ แล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาในสไตล์ของชิน แทยังนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ